องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน อันมูลกิเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี ก็พัน หัว ตัวคน พระกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ทั้งสาคร พุทธสาคร มาลาองค์พระกัน ต ที่ทาง เขา ทุกข์ และที่สุข ก็เป็น ที่ทาง นฤพาน อันพ้นโศก วิโยคภัย พร้อมเป็น ทิพจักร สุจรัต วิมล
ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่พุทธศาสนาเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย จนอาจกล่าวได้ว่า วัฒนธรรมของชาติไทยนั้นเป็นวัฒนธรรมแห่งพระพุทธศาสนา ความศรัทธาที่คนไทยมีต่อพุทธศาสนาสามารถมองย้อนไปในวิถีชีวิตได้อย่างเด่นชัด คนไทยมีความศรัทธาเชื่อมั่นในทางพุทธศาสนา ให้ความเคารพเทิดทูนด้วยการบูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา การก่อสร้างศาสนวัตถุ ศาสนสถาน เพื่อไว้สักการะบูชาได้ปรากฏอย่างเด่นชัด โดยเฉพาะการสร้างพุทธรูปมีเป็นจำนวนมาก มีความแตกต่างไปตามความเชื่อ บ้างก็สร้างพุทธรูปเพื่อไว้เป็นพระประจำวันเกิดของตน บ้างก็สร้างตามแนวความเชื่อเฉพาะแต่ละบุคคล ด้วยความศรัทธา และมีจิตใจที่จะจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป พระราชกุมารพระองค์นี้ จักบรรลุสัพพัญญุตญาณเห็นแจ้งพระนิพพานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ทรงหวังประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก จะประกาศธรรมจักรพรหมจรรย์ของพระกุมารนี้จะแพร่หลาย สี่สิบห้าพรรษาแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงนำความหลุดพ้นมาสู่ชาวโลก ทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นำความผาสุกร่มเย็นมาสู่ตนเองและครอบครัว ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการจัดสร้างพุทธรูปปางต่างๆตามพุทธประวัติซึ่งมีที่มาที่ไปสืบทอดต่อๆกันมา นานนับเป็นพันปีแล้วเพื่อไว้สักการะบูชาและทำพิธีต่างๆเป็นองค์เป็นปาง แม้ไม่มีพระนามปรากฏแต่ชาวพุทธส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าโคดมทุกปาง พระพุทธเจ้าของเรามีพระนามจริงว่าโคดม ไม่ได้มีพระนามว่าสิทธัตถะ นอกนั้นเป็นพระนามแทนที่มีการตั้งให้กันตามเหตุการณ์และยอมรับว่าใช่ แต่ถ้าไม่มีพระนามก็เป็นพุทธเจ้าตามที่ใจเรานึก พระนามพระพุทธเจ้าโคดมเป็นคำในภาษาไทย มาจากพระนามในภาษาบาลีว่าโคตมะ พระนามต่อท้ายนพเคราะห์สามัคคีหมายถึง การเอื้อเฟื้อให้ผู้นิยมสร้างพุทธรูปไว้บูชาตามวันเกิดและปีที่นพเคราะห์เสวยอายุ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันสักการะพุทธรูปพระองค์นี้จะได้รับสิริมงคลแก่บุคคลทุกวันเดือนปีเกิด พระนามพระพุทธรูปจึงรวมเป็น พระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี เนื่องมาจากพุทธรูปบูชาปางสะดุ้งมารองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระประธานขนาดหน้าตักกว้างสองศอกคืบซึ่งได้ถูกยกไปไว้ที่อื่น นิมิตหนึ่งได้เกิดขึ้น ให้สร้างพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคีพระองค์นี้ขึ้นมาเป็นพระประธานแทน เป็นพุทธรูปบูชาพระองค์ใหม่ ที่ได้รวมพระพุทธรูปประจำวันปางต่างๆที่พุทธศาสนิกชนนิยมสร้างกันขึ้นมาตั้งแต่โบราณ แต่แยกเป็นปางเป็นองค์รวมเจ็ดวันเก้าปาง และได้นำพุทธรูปตามเรื่องในพระพุทธประวัติมาสร้างรวมไว้ในองค์เดียวกัน นับเป็นองค์แรกของโลกด้วย เมื่อพุทธรูปองค์แรกที่ได้จัดสร้างเป็นต้นแบบเสร็จ ได้นำเข้าเฝ้ากราบทูลสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อขอพระเมตตาให้ทรงวินิจฉัย สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงวินิจฉัยแล้วขอให้จัดสร้างพระอัครสาวกเพิ่มอีกสององค์ คือพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เป็นเอตทัคคะในทางมีฤทธิ์มาก และพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ผู้เป็นเอตทัคคะในทางมีปัญญามาก ทั้งนี้เพื่อให้มีความสมบูรณ์พร้อมเป็นประติมากรรมและพุทธศิลป์แห่งยุคสมัย หลังจากนั้นนายประจวบจำปาทองได้มาเห็นจึงเกิดศรัทธาและขออนุญาตเพื่อจัดสร้างเป็นพระประธาน และสร้างเป็นพุทธรูปจำลอง โดยเฉพาะต้องการสร้างพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์หนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะและเสริมพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยที่ได้ตกลงร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาว่า จะไม่มีการเรี่ยไร ไม่มีการเชิญชวนให้บริจาค แต่จะช่วยกันสร้างให้พุทธรูปพิเศษองค์นี้เพื่อสถาบันศาสนาของแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง รวมทั้งจัดสร้างพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคีจำลองเท่ากับองค์พระทองคำและลงรักปิดทองเพื่อนำไปประดิษฐานอยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทยมอบแก่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งและถวายไปยังวัดไทยในต่างประเทศหรือที่อื่นๆตามแต่เหมาะสม ในวโรกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการทอดพระเนตรกิจการของหอเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ภายในบริเวณหอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรีเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายประจวบจำปาทองได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายองค์จำลองของพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคีแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี พระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคีนับได้ว่าเป็นประติมากรรมทางพุทธศาสนาเป็นศิลปะที่สวยงามยิ่งนัก เป็นงานประติมากรรมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งพุทธรูปนั่งและยืน ขนาดองค์พระ ส่วนสูงจากฐานถึงยอดฉัตรยอดเศียรพญานาคสูง ยี่สิบหก นิ้ว รอบฐานเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้ว พระนั่ง หน้าตักกว้าง สิบเก้า นิ้ว พระยืน สูง สิบเก้า นิ้ว น้ำหนัก ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัม องค์พระด้านนั่งประกอบด้วย ปางพระโพธิสัตว์พระภิกษุเจ้าชายสิทธัตถะ ปางสะดุ้งมาร ปางมารวิชัย ปางประทานพร ปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ ปางประถมเทศนา ปางดีดน้ำมนต์ ปางป่าลิไล ปางพระขัดสมาธิเพชรหรือพระเกศ ปางนาคปรก ปางไสยญาติ พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย และพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา ท้าวสหัมบดีพรหม ปัญจวัคคีย์ แม่พระธรณี พระยามาร ช้าง ลิง รอบฐานขององค์พระจัดสร้าง สิบสอง ราศี ซึ่งเป็นการกำหนดเอารูปคน สัตว์ และสิ่งของเป็นเครื่องหมายประจำเดือนเกิด และ สิบสอง นักษัตร เป็นการกำหนดเอารูปสัตว์ต่างๆ เป็นเครื่องหมายประจำปีเกิด เพื่อให้เป็นพระพุทธรูปบูชาและใช้ประกอบในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่างๆได้ในองค์เดียวกัน องค์พระด้านยืนเป็นประติมากรรมพระพุทธรูปยืนประกอบด้วย ปางรำพึง ปางอุ้มบาท ปางถวายเนตร ปางห้ามญาติ ปางห้ามสมุทร การสร้างพุทธรูปพระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี เป็นพระพุทธรูปพระองค์ใหญ่ สูงจากฐานล่างถึงยอดสุดประมาณสี่เมตร ฐานที่หมุนได้รอบองค์พระกว้างประมาณสองเมตร เพื่อไว้เป็นพระพุทธรูปสำหรับพุทธศาสนิกชนสักการะบูชาในงานศาสนพิธีต่างๆ ตามโอกาสอันควรพระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี ทั้งพระองค์เล็กและพระองค์ใหญ่ ได้ออกแบบให้หมุนได้เป็นปริศนาธรรมในความหมายที่ว่าให้พุทธศาสนิกชนช่วยกันหมุนพระพุทธจักร ซึ่งเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั่นเอง การที่ฐานองค์พระพุทธรูปหมุนได้หมายถึง ธรรมจักร คือเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวงล้อแปดซี่คือมรรคแปด หรือสิบสองซี่คือความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งปวงเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ธรรมจักรที่องค์พระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคีประทับอยู่นี้หมุนได้ ด้วยเหตุที่อยากให้ชาวพุทธมาร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้เกิดพลังสามัคคี โดยมาร่วมกันหมุนล้อธรรมให้เคลื่อนไหวต่อไป เหมือนกับว่า เราได้อยู่ใกล้พระองค์ท่าน หรือดังที่ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ซึ่งหมายถึงองค์พระพุทธเจ้าโคดมพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง การบูชาพระพุทธรูปพระนั่งบูชาข้างขึ้น หรือบูชาตั้งแต่รุ่งอรุณไปจนถึงพระอาทิตย์ตกดินหรือเวลากลางวัน พระยืนบูชาข้างแรมหรือบูชาตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินไปจนถึงรุ่งอรุณหรือเวลากลางคืน ด้วยการอธิษฐานจิต ใช้คำภาวนาด้วยหัวใจพระประจำวันหรือคำภาวนาอื่นๆที่ศรัทธาก็ได้การหมุนองค์พระพุทธรูปเวียนซ้ายเคราะห์คลายเวียนขวาเกิดสิริมงคล ให้หมุนไปตามกำลังวันของตนเองโดยถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยตนเองตามศรัทธาเสร็จแล้วแผ่เมตตาหลังจากทำทุกครั้งด้วย พระพุทธรูปทุกพระองค์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ยอดพระเกศขององค์พระพุทธรูป นอกจากนี้แล้วสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ทรงเป็นประธานในพิธีมังคลาภิเษกณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีนพเคราะห์ เป็นพระราชพิธีสมัยโบราณได้เคยจัดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม เพื่อการสวดนพเคราะห์ผ่อนคลายความทุกข์ให้กับประชาชน เป็นการตัดดวงที่ไม่ดีเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้น พิธีดังกล่าวได้จัดให้มีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันอังคารที่สองธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พิธีนพเคราะห์เป็นพิธีที่จัดกระทำขึ้นโดยมีโหรซึ่งเป็นผู้แจ้งพรหมลิขิตเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาและมีพระสงฆ์เก้ารูปเป็นผู้สวดสาธยายพระปริตร พิธีนพเคราะห์นี้ได้เคยมีการจัดขึ้นทั้งพิธีหลวงและพิธีราชเมื่อจัดขึ้นครั้งใดย่อมหมายถึงว่าต้องการนำเอาพระบารมีของพุทธเจ้ามาช่วยปัดเป่าให้ทุกข์ที่กำลังเกิดหรือจะเกิดขึ้นให้ได้คลายหรือให้พ้นไปโดยเร็ว การสวดนพเคราะห์นำเอาบทคำสอนธรรมะทางพุทธศาสนามาเป็นหลักสอนให้ประพฤติสุจริตกายวาจาใจจึงเท่ากับเป็นการนำเอาฤกษ์งามยามดีนำเอาสิริมงคลมาสู่พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าผู้มีความรักความสามัคคีภายใต้ธงไตรรงค์ของไทยอันมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก จากความสมบูรณ์พร้อมขององค์พระพุทธรูป เปรียบเสมือนรูปเหมือนของพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี จึงเป็นประติมากรรมแห่งพระพุทธศาสนาของชาติไทย เป็นพุทธรูปบูชาประจำวันเดือนปีเกิดของพุทธศาสนิกชนที่สร้างครบทุกปางไว้ในองค์เดียวกัน ไม่เพียงสิริมงคลอันเป็นที่พึ่งแก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เผยแผ่มั่นคงในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแห่งนี้ตลอดไป นัตถิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า คณะกรรมการดำเนินการจัดสร้างพระพุทธเจ้าโคดมนพเคราะห์สามัคคี ได้ดำเนินการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการลอกเลียนแบบและนำไปใช้ในการหาประโยชน์ทางพุทธพาณิชย์ อันอาจจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่พุทธศาสนาของเราได้